สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับ จากคลิปก่อนๆเนี่ยผมทำเรื่องเกี่ยวกับ การใช้โปรแกรม EOS Utility Beta นะครับ มา ใช้กับ OBS นะครับแล้วก็สามารถเอาตัว กล้อง Canon เนี่ยครับไลฟ์ออกที่ OBS ได้นะครับไลฟ์หรืออัดวิดีโอจากกล้องครับแต่คราวนี้มันจะมีคนถามมานะครับเกี่ยวกับโปรแกรมหนึ่งก็คือ ZOOM นะครับโปรแกรมที่ตอนนี้มาแรงเพราะว่า Work from Home เนี่ยคนใช้ meeting กันแต่ผมไม่ได้เคยได้ใช้มันหรอกครับเพราะว่าผมไม่รู้จะไป meeting กับใครอ่ะ อันนี้ก็ลองว่ามาจะดูว่ามันทำงานได้เปล่านะครับผมก็จะเปิด ZOOM นะครับก่อน นะครับ ต้องมาเลือกที่ตัวกล้องก่อนนะครับตรง setting ตรงนี้นะครับเลือกให้เป็นวิดีโอนะครับ แต่มันเหมือนจะ มันก็จะหน่วงๆนะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรกันครับ นะครับก็จะขึ้นนะครับแต่ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ เหมือนกับถ้าเราไปเปิดซ้อนถ้าเปิดผมไปเปิด OBS ไว้อะไรเงี้ยครับมันก็จะไม่ขึ้นนะครับ EOS Utility คุณก็ต้องปิดนะครับอย่างถ้าเป็นดูคลิปเก่าๆนะก็คือปิดไปแล้วนี่ผมปิดไปแล้วนะครับผมปิดไปหมดเลยนะครับเพราะว่าบางทีมันก็จะขึ้นไม่ขึ้นบ้าง แล้วมันก็จะสามารถเลือกได้นะครับเป็น HD เป็น HD ไหม นะครับแล้วก็สามารถกลับด้านได้นะครับ อะไรพวกนี้นะครับพอนี่ไม่มีอะไรครับเลือกเสร็จแล้วก็กากบาทออกไปนะครับ ปึ๊บ ไม่ต้องเอาถึง HD นะครับ เขาอาจจะลำบากนิดนึงครับมันเป็นกล้อง mirrorless นะครับเวลากระจกมันก็ขยับทีนึง อันนี้เรียบร้อยนะครับปั๊บผมก็มาที่ New Meeting นะครับมาดูนะครับภาพก็ขึ้นมา ผมไม่ได้ meeting กับใครนะครับเพราะว่าไม่รู้จะไปคุยกับใครเหมือนกัน ก็นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ภาพก็โอเคนะครับชัดดีนะครับ ผมลองขยับปากดูนะครับ ใช้กล้อง ที่อะไรเนี่ยข้อดีก็คือชัดนะครับแต่ข้อเสียก็คือนะครับ หน้านะครับคือสงสิว รูขุมขน อะไรพวกกระฝ้านี่เห็นชัดแจ๋วเลยนะครับ นี่ผมก็ไม่ใช่สายไลฟ์ผมบอกนะครับเราก็ไม่ใช่คนหน้าตาดีนะครับจะให้เขาแบบ เขาคงไม่ได้อยากเห็นหน้าจอเต็มจออย่างเงี้ยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ลาแค่นี้ครับสำหรับการใช้ EOS Utility ไม่ใช่ครับพูดผิด EOS Webcam Utility Beta กับโปรแกรม ZOOM นะครับก็ ชัดดีนะครับใครลองไปลองใช้กันดูได้นะครับ อันนี้ผมก็ลองให้ดูเล่นๆนะครับแต่ผมไม่ได้ คุยจริงนะครับเพราะว่าผมไม่รู้จะคุยกับใครนะครับไม่รู้ว่าคุณภาพตอนคุยจริงมันเป็นยังไงเพราะว่า พวกอินเทอร์เน็ตมันก็มีผลด้วยนะครับความเร็วของเน็ตอะไรเงี้ย ผมเคยไลฟ์สดแต่ผมไลฟ์ที่ความเร็วสูงๆ frame rate สูงๆเนี่ยตอนใช้ OBS นะครับมันก็ไม่ไหวเพราะว่าเน็ตผมมันช้าแต่นี่ผมก็เลยไม่ลองใครไปลองใช้ดูแล้วก็มาบอกกันได้นะว่าคุณภาพเป็นยังไง สำหรับคลิปนี้ก็ลาแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ